สวัสดีครับพี่ๆทุกคน ผมมีที่ดินนำเสนอตำบลบ้านพริกอำเภอบ้านนาจังหวัดนครนายกโฉนดคุดแดงเนื้อที่หนึ่งไร่ ขายยกแปลงหนึ่งล้านบาทเป็นที่ขายแปลงนี้อยู่ฝั่งขวาครับเป็นที่ดินว่างเปล่าด้านหลังที่จะมองเห็นวิวภูเขาสวยงามมากเลยครับ ราคานี้ยังต่อรองคุยกับเจ้าของที่ได้ครับ ห่างจาก ฟิวเจอร์รังสิตประมาณ เจ็ดสิบกิโลห่างจากอำเภอบ้านนาโรงพยาบาลบ้านนา ตลาดตลาดเช้าประมาณสิบสี่กิโลห่างจากอำเภอเมืองโลตัสแมคโครเขื่อนขุนด่านประมาณสามสิบ สิบห้ากิโลครับ ผมให้ดูปากทางเข้ามาก่อนนะครับ ตัวนี้จะเป็นถนนคอนกรีตในซอยชุมชนหมู่บ้านนะครับผมเข้าออกได้สองทางเดินทางมาเปี่ยวมีเพื่อนบ้านมาตลอดทางไฟฟ้าประปาก็มาถึงหน้าแปลงแล้วครับ ด้านหน้าติดถนนคอนกรีตหน้ากว้างยี่สิบสามเมตร ด้านหลังครับผมความกว้างยี่สิบเอ็ดเมตร มุมฝั่งขวามุมนี้ฝาปูนประปาความยาวเจ็ดสิบเมตร มุมฝั่งซ้ายมุมขอบคันนาความยาวเจ็ดสิบเมตรที่ดินเป็นนี้รูปที่สวยเลยนะครับ เหมาะปลูกบ้านพักอาศัย วัยเกษียณนะครับปลูกบ้านในฝันทำสวนทำเกษตรบรรยากาศดีธรรมชาติน่าอยู่ อยู่ที่สูงน้ำไม่ท่วมนะครับ ใช้ชีวิตอยู่กับธรรมชาตินะครับหลีกหนีความวุ่นวายเติมเต็มให้ความสุขชีวิตบั้นปลายผมแนะนำที่ดินแปลงนี้นะครับผมบรรยากาศดีมากเลยนะครับ มองเห็นวิวเขาสวยข้างเคียงฝั่งซ้ายก็เป็นที่นา ด้านขวาข้างเคียงจะเป็นที่ว่างเปล่า ด้านหลังข้างเคียงจะเป็นที่นาฝั่งตรงข้ามก็จะเป็นเพื่อนบ้านนะครับคนกรุงเทพมาซื้อไว้กันอยู่หมดแล้วครับ ถนนคอนกรีตตัวนี้ครับผมถนนคอนกรีตความกว้างห้าเมตรนะครับ แล้วก็ถัดมาจากคอนกรีตเนี่ยต่างไปถึง เสาปูนสีแดงนี่คือทางสาระก็อีกประมาณสามเมตรนะครับส่วนแปลงแปลงนี้กว้างมากเลยครับ ที่เราอยู่นี้นะครับที่เราอยู่นี้นะครับ
ถนนแค่เสาอ่ะ
สนใจที่ดินแปลงนี้นะครับ บรรยากาศดีธรรมชาติน่าอยู่อยู่ที่สูงน้ำไม่ท่วมมีเพื่อนบ้านไฟฟ้าประปาพร้อมนะครับ อยู่ชุมชน หากินของง่ายนะครับไปมาสะดวก ฝั่งนู้นนะครับผมถัดไปก็จะเป็นเขตวิหารแดงนะครับผมวิหารแดงก็จากเนี้ย ห่างจากตลาดสดวิหารแดง เซเว่นวันเจ็ดกิโลประมาณนี้ครับ ไปมาสะดวกนะครับ หากินของง่ายอยู่ชุมชนอยู่ที่สูงน้ำท่วมบรรยากาศดีธรรมชาติน่าอยู่ครับ
จากนี้ไปหันแดงห้ากิโล
สนใจที่ดินแปลงนี้นะครับเบอร์โทรของผม ศูนย์หกหนึ่ง แปดแปดสองสอง หนึ่งสี่เก้า ฝากกดติดตามให้ผมด้วยครับ และฝากดูคลิป ต่อท้ายด้วยครับ สวัสดีครับ